สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับ มาอีกเช่นเคยครับพี่นะครับมาพี่ๆได้รวบรวมกันนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมนี่นะศึกษาและสะสมกันดูได้นะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ กับเรากับพี่แผงจรพระเครื่องนะครับพี่ๆสมาชิกของเราที่เข้ามารับชมแผงจรพระเครื่องพี่นะฝากพี่ๆกดถูกใจนะครับนะคนละหนึ่งถูกใจนะพี่นะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นของเรานะครับนะดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับมากันแบบเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมให้พี่ๆได้รับชมดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง นะครับพี่ๆจ๋าพี่ๆสามารถรวบรวมอะไรได้บ้างนะครับในชุดนี้นะมาเริ่มต้นนะครับพี่จ๋าเริ่มต้นรายการแรกนะครับเอาละพี่นะครับเริ่มต้นรายการแรกนะพี่นะนะครับนี่เลยนะครับพระรีรามเม็ดขนุนครับพี่นะครับเม็ดนี้สวยนะครับพี่นะสวยแรกแย้มเลยนะครับแล้วเดิมๆแห้งๆนะครับพี่นะเออเดิมๆแห้งอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อกำแพงเพชรครับพี่นะครับหลังเป็นรอยย่นนะครับเขาเรียกว่าย่นธรรมชาติ นะครับสำหรับเม็ดขนุนในพี่จ๋าพระรีรามเม็ดขนุนในตำนานกำแพงเพชรเลยเนี่ยนะครับพี่ๆสามารถเลือกเลือกรวบรวมนะครับศึกษาและสะสมกันได้นะครับในราคาย่อมเยาสามองค์สามร้อยนี่พร้อมส่งให้อีกต่างหากนะครับไม่ได้บวกค่าจัดส่งนะนะครับของเรารวมส่งให้เลยนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่นะเหรียญกลมปีสามหนึ่งนะครับหลวงปู่ดู วัดสแกนะครับพี่จ๋าหลวงปู่ดูวัดสแกพี่จ๋าเหรียญกลมอันนี้อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับขออนุญาตใช้คำว่าเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมเลี่ยมแบบธรรมชาติเลย โอ้โหนี่สวยจริง นะครับพี่จ๋านี่สวยจริง สามองค์สามร้อยนะครับโอ้โหไงราคา นะครับพี่จ๋าเป็นไงราคาสามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็น องค์นี้จริงเป็นหลวงปู่ทวดบัวรอบนะครับพี่จ๋านี่บัวรอบเนื้อสวยนะครับพี่ลองดูเนื้อเด้เนื้อออกคราบแดงออกสาแดงนะครับแล้วเป็นคราบคราบคราบเลยพี่ สามองค์สามร้อยนะครับบัวรอบนะครับหลวงปู่ทวดนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับองค์นี้เป็นขุนแผน อันนี้เขาเรียกว่าขุนแผนเนื้อสวยครับพี่นะครับพี่จ๋าอันนี้เขาเรียกว่าขุนแผนเนื้อสวยครับพี่สวยเก่านะครับและธรรมชาตินะพี่นะครับหลวงพ่อเต๋ นะเป็นขุนแผนห้าเหลี่ยมนะพี่นะหลวงพ่อเต๋ครับพี่อ้าวนะครับเจออย่างนี้ไม่จัดได้ไงพี่ สามองค์สามร้อยบาทนะครับนี่สมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับเป็นสมเด็จหลังเรียบ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับนะพี่พี่จ๋าหลังเรียบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ โอ้โหสวยจริง เนี่ยสวยจริงครับพี่นะหลังเรียบ นะครับพี่จ๋าหลังเรียบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคโอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่นะครับแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับมาแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆแน่นอนครับพี่สำหรับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ สามองค์สามร้อย นะครับสามองค์สามร้อยองค์นี้เลยพี่นะสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระปิตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงอันนี้ไม่ใช่พิมพ์ปั้นเนี่ยนี่จะเป็นของวัดสะพานสูงครับพี่นะหลวงปู่เอี่ยมนะครับโอ้โหเนื้อแบบเขาเรียกเนื้ออลังการพี่นะครับพี่พี่สามารถรวบรวมได้นะเนื้ออลังการแบบนี้นะครับในราคาย่อมเยานะครับพี่พี่อ่าในราคาที่ต้องใช้ว่าย่อมเยาพี่สามองค์สามร้อยไปหาที่ไหนแล้วพี่นะครับหน้าพระแบบนี้นะครับไม่ต้องไปเดินหานะครับไม่มีแน่นอนครับพี่นะครับไม่ต้องไปนั่งคัดด้วยนะครับสามองค์สามร้อยนี่พี่นะทางเราจัดให้นะครับอ่าสามองค์สามร้อยบาทนะพี่นะนะครับทางแผงจรพระเครื่องของเราจัดให้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับเป็นพิมพ์อ่าจริงๆคล้ายๆหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาทองมูลนะพี่นะครับพิมพ์คล้ายๆกันเลยเนื้อตะกั่วเก่านะครับเก่าจริง เอาไปสามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยลีลาพระสันนะพี่นะลีลาสันชัยนาทนะครับนี่เลยพี่นะครับดินชัยนาทเป็นดินประมาณนี้ เห็นไหมพี่นะครับดินชัยนาทนะเป็นดินประมาณนี้เลยนะครับได้สวยได้เก่าได้แห้งนะครับและได้ธรรมชาตินะพี่นะครับสำหรับลีลาสันชัยนาทองค์นี้นะนะครับจัดดีพี่นะครับสามองค์สามร้อยนะครับพี่จ๋าสามองค์สามร้อยไม่จัดได้อย่างไรล่ะพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จริงๆอ่ะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับพี่จ๋าสองหน้านี่แบบเดิมๆเลยพี่เห็นไหมวิดวาร์อ้าวแบบวิดวาร์เลยพี่นะครับ สามองค์สามร้อย สามองค์สามร้อยองค์นี้เลยพี่นะหลวงพ่อเงิน อันนี้ได้สวย นะครับอ่าได้สวยได้ธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะได้สวยได้ธรรมชาติครับพี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ครับพี่นะครับพี่ดูเนี่ยด้านในไหมคาบกาว นะครับพี่เห็นไหมด้านในนี่คาบกาวนี่ขึ้นบึกเลยนะครับปึ๊กเลยพี่ด้านในคาบกาวนะ สามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยพระผงสุพรรณ อันนี้ต้องใช้คำว่าเนื้อเขาสวยเดิมและธรรมชาตินะครับอ่าเนื้อนะพี่นะสวยเดิมและธรรมชาติ พระผงสุพรรณเอาไปสามองค์สามร้อยนะครับพระผงสุพรรณครับพี่นะครับพระคงลำพูนต่อเนื่องนะครับพี่พี่อาพระคงลำพูนแบบต่อเนื่องนะครับได้สวยได้เก่าและได้ธรรมชาติครับพี่เห็นไหมนะครับพระคงลำพูนแบบต่อเนื่อง ในราคาย่อมเยาสามองค์สามร้อย นะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับสังกระจายครับพี่นะครับสังกระจายวัดขวางนะครับเป็นสังกระจายของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพ่อเงินวัดขวาง สังกระจายวัดขวางเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยเนื้อเก่าเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะพี่นะเอาไปสามองค์สามร้อย นะครับพี่สามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยบาทองค์นี้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระปิตานะครับโอ้โหพี่ยันเป็นเส้นเลยนะครับยันเป็นเส้นขดเป็นเอ่อเส้นเลยพี่เห็นไหมนะครับยันนี่ขดเป็นเส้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 นเลยพี่ ได้สวยนะครับได้สวยได้ธรรมชาติ สามองค์สามร้อยนะครับอ่าสามองค์สามร้อยองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ โอ้โหดูดิปีสองพันห้าร้อยด้วยนะครับปีสองพันห้าร้อยซะด้วยนะครับอันนี้เก่าแบบเก่าปึ๊กเลยพี่เอาไปสามองค์สามร้อยนะครับเขาเรียกว่าเก่าปึ๊กนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับจัดไปดีพี่นะหลวงพ่อเปิ่นพี่นะรุ่นพิเศษนะครับน่าจะเป็นเหรียญปีหนึ่งเก้าครับพี่นะครับหลังเสือรุ่นแรก ใช่ไหมหลังเสือรุ่นแรกก็พี่บางพระนะครับโอ้โหพี่ปิ้นปิ้นเดิมๆเลยนะ สามองค์สามร้อยนะครับเอาละพี่นะครับยิงกันยาวๆไปนะครับนะไปกันแบบยาวๆกับพี่นะครับองค์นี้จัดว่าเป็นของนะครับพี่จ๋าองค์นี้นะนะครับเป็นของนะครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่า ดูเอาแล้วกันพี่สุดขนาดไหนปู่สุขป่าคลองมะขามเท่านะ สามองค์สามร้อยนะปู่สุขแล้วก็องค์นี้ อันนี้เขาเรียกว่าเก่าและธรรมชาตินะครับพี่จ๋าปู่สุขนะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่จ๋านี่เป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเป็นคล้ายๆแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์พระรอดอะนะครับแต่เป็นเนื้อผมว่าเป็นเนื้อชินนะ นะครับเออเป็นเนื้อชินตะกั่วนะเอาไปสามองค์สามร้อยพี่นะครับพิมพ์พระรอด นะครับพี่จ๋าพิมพ์พระรอดสามองค์สามร้อยบาทนะครับ องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญเชียราชนะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อชุ่มวัดวัดบางนาในหรือวัดนางในวัดอะไรเนี่ยพี่นะประมาณนี้นะนะครับบางทีจำชื่อวัดผิดนะครับบางทีจำชื่อวัดผิดครับพี่นะครับเอาไปสามองค์สามร้อย สามองค์สามร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญเชียราชหล่อโบราณนะครับแล้วก็นะครับสำหรับองค์ต่อไปกับพี่นะครับองค์นี้เลยอันนี้เนื้อสวย นะครับได้สวยได้เก่านะครับอ่าได้สวยได้เก่าเลยพี่นะได้ธรรมชาติ นะครับสำหรับองค์นี้นะได้สวยได้เก่าได้ธรรมชาติครับพี่นะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับพระปิตาแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จัดว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรพิมพ์พระรอด นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นพระรอดครับพี่นะพระรอดเนื้อสวย นะครับอ่าพระรอดเนื้อสวยเนื้อเก่านะครับสำหรับพระรอดนะ สามองค์สามร้อยครับพี่พระรอดอันนี้เนื้อสวยมากและแก่งด้วยสามองค์สามร้อยนะครับอ่าพ่อลีสามเหลี่ยม นะครับพี่พี่เป็นพ่อลีนะพี่นะนะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเนื้อได้เก่าดีจังเลยนะครับเออเนื้อได้เก่าเอาไปสามองค์สามร้อยนะครับพ่อลีนะนะครับพ่อลีแล้วก็องค์นี้พี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับอันนี้เป็นโซนเนื้อขาวนะครับปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่ หลังนี่ย่นเลย เห็นไหมหลังนี่ย่นเลยพี่เอาไปสามองค์สามร้อย นะครับเอาไปสามองค์สามร้อยราคาเบาๆนะครับสามองค์สามร้อยแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเหรียญหล่อประจำวันนะครับอ่าเหรียญหล่อประจำวันนะครับองค์นี้เป็นของ เขาเรียกอะไรเจ้าคุณศรีสนนะครับเจ้าคุณศรีสนครับพี่นะครับอันนี้สวยมากไม่วันไม่รู้ว่าเป็นวันอะไรนะพิมพ์แบบเนี้ย สามองค์สามร้อยนะครับจอบ อันนี้จัดว่าเป็นจอบของหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับพี่พี่หลวงพ่อเพชรพิจิตรนะจอบนะ สามองค์สามร้อยพี่จอบหลวงพ่อเพชรนะครับพระร่วง อันนี้ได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 ้ทั้งตลับเลยนะอ่าได้ทั้งตลับได้ความงดงามได้ความเก่าได้ความสวย สำหรับองค์นี้เอาไปสามองค์สามร้อยครับพี่นะครับเป็นพระร่วงหลังรางปืนครับพี่นะครับเป็นของสุโขทัย นะครับพี่พี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนนะครับเป็นของสุโขทัยครับพี่ ให้ดูเนี่ย โอ้นี่เก่าจริงๆนะเออเก่าจริงครับพี่ เอาแบ่งปันกันพี่สามองค์สามร้อย นะครับสามองค์สามร้อยแล้วก็องค์นี้ อันนี้จริงๆไงย่นเลยไหมนะพี่พี่ใหญ่ไหมนี่ย่นเลยนะ นี่ย่นเก่าแห้ง และธรรมชาตินะครับเออย่นเก่าแห้งและธรรมชาติเลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สามองค์สามร้อย นะครับอ่าสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็รูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อไปพี่พ่อไปวัดกำแพงนะแขวนจนกรอบแตกครับพี่ นะครับเออแขวนก็จนกรอบแตกครับพี่นะครับหลวงพ่อไปอยู่วัดกำแพงนะ สามองค์สามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าอ่าสามองค์สามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับอันนี้จะเป็นจริงๆเป็นพระกิ่งนะครับน่าจะเป็นอยู่ในส่วนของแนววัดปราสาทนะครับพระกิ่งนะ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพระกิ่งวัดปราสาทแน่นอน นี่พี่ดูเนื้อดิ วัดปราสาทบุญญาวาสสามองค์สามร้อย นะครับชินราชใบเสมา ชินราชยังเก่าเลยพี่ไหมชินราชใบเสมาพี่นะนี่เก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริงครับพี่แนวชินราชใบเสมา สำหรับชินราชใบเสมาองค์นี้พี่นะ สามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับสวยนะครับหลวงพ่อคง นะครับเป็นธนาคารศรีนคร เอาสามองค์สามร้อยนะครับพี่จ๋าสามองค์สามร้อยบาทนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ใหญ่จริงครับพี่นะครับเนื้อนี่ปริแยะล้าวลั่นเลยโอ้เนื้อนะพี่นะนะปริแยะล้าวลั่นเลยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหม ปริแยะและล้าวลั่นนะครับด้านหลังมันจะมีร่องรอยการลงรักไว้ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะพี่นะสามองค์สามร้อย แล้วก็ขุนแผนขี่หงพายนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่จัดว่าเป็นเนื้อที่ดูง่ายพระได้ฟอร์มสวย นะครับจัดว่าเป็นพระที่ดูง่ายและเนื้อนี่หูสวยจริงครับพี่นะครับนะ พิมพ์สวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับเนื้อผงน้ำมัน สวยไม่หักไม่ซ่อมเนื้อผงน้ำมัน สามองค์สามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับรายการสุดท้าย นะครับรายการสุดท้ายครับพี่นะครับสมเด็จปิดทองร่องชาตินะครับพี่พี่จ๋าสมเด็จปิดทองร่องชาติ ได้ธรรมชาติอยู่แล้วพี่ได้เก่า เห็นไหมได้ธรรมชาติแล้วพี่ได้เก่า นะปิดทองร่องชาติพี่นะสภาพพระอาจจะใช้หน่อยแต่อร่อยมากครับพี่สามองค์สามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ